ธงขึ้นทั้งหมดตรง
แอลตอนตีขบวนเนี่ยแอลสั่งไปโค้งเขาเลยนักกีฬา
โค้งตรงไหนคะ
นักกีฬากลับหลังหันก่อนแล้วก็ขวาหัน
โค้งตรงแอล
เตรียมสวนสนามหน้าเดินแล้วก็สั่งไป มุมในธงแล้วตีขบวนมา สั่งกลับหลังหันแล้วก็ขวาหัน หน้าเดิน เพราะว่าเราไม่ได้ประสานกับวงจักร แต่ผมไปอำนวยความสะดวกให้ก็ได้แล้วสั่งตรงนั้น เตรียมสวนสนามขวาหันหน้าเดิน ต้องสั่งเตรียมสวนสนามไปก่อน เตรียมสวนสนามขวาหันหน้าเดิน แต่ผมจะไปรออยู่นะ
นักกีฬาทั้งหมด